ครับผมนายสุรเพชรนิวงษารหัสนักศึกษาหกสามสามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ จากข้อนี้นะครับก็คือจงหาพื้นที่ใต้เส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองและ เหนือเหนือแกน y นะครับ x บนช่วง ศูนย์ สอง นะครับผม ก็คือกราฟตรงนี้นะครับ หาใต้เส้นโค้งใช่ไหมครับเอ่อจากนั้นนะครับเราก็มาใส่ฟังก์ชันเลยนะครับก็คือ a ฟังก์ชันของมันก็คือ a นะครับ integrate b a ไป b นะครับ โดยที่ฟังก์ชัน x dx นะครับ แทนค่านะครับ ให้ a นะครับเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ b เท่ากับ สอง ครับ และฟังก์ชัน x เท่ากับ x กำลังสองนะครับ จากนั้นแล้วก็เมื่อมันแทนค่าให้แล้ว a นะครับผม ก็คือ ศูนย์ ก็เอามา ศูนย์ มาแทน a ตรงนี้เลยนะครับ แล้ว สอง ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วฟังก์ชัน f นะครับ ก็คือตรงนี้ จากนั้นเราก็มาอินทิเกรตให้มันเสร็จๆนะครับ มันก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนสามนะครับ เมื่ออินทิเกรตตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราก็สามารถทำสูตร b ลบ a ได้แล้วนะครับ ก็คือเอา สอง มาแทน x นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือศูนย์นะครับ ก็คือตัดค่านั่นแหละครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้หาค่าดีๆ มันก็จะได้เป็น แปดส่วนสาม ตารางหน่วยนะครับผม นี่คำตอบของข้อนี้ครับ